ปัดนี้วันที่19พฤษภาคม2,568เป็นวันที่19ข้าพเจ้าสุพัฒนาสุริกนกากรกัตโต4 4 1ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาจยานทังหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน อรหังสมาสัมพุทโธระคะวาพุทธังระคะวันังอะิวาเทมิสวาขาโตระคะวตาธโมธมังนัมมสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกคะสังโฆสังคังนัมามิอรหังสมาสัมพุทโธสุจิรังปาริณิพุโตคุเนหิธารมาโนธานิปารมิจติสติยาวชีวังอะหังพุทธังธมังสังคังสารนังคโตปุเชมิ ราต,นตานาตยังธรรมมังจารามิโสธีนาสมันตาักวาเรสุอัตราขฉันตุเทวตาสัตธรมมธรมาสัตธรรมังมุนิราชสะสุนันตตโมกสักข,ขะโมกขทงังสักเคกาเมจรูปเปคิริศิคาราเตจันทลิเเควิมาเนทีเปรเตจคาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตุมิเขเตภูมาเจยันตุเทวาชลาทลารวิสเมยคันธธรรมท,ทัทะพะนาคา ติดฐานตาสันติเกยังมุนิวาราวัจนางสาทวเมสุนันตุธรรมมาสวนาคาโลอายัมพัทันตาธรรมมาสวนาคาโลอายัมพัทันตาธรรมมาสวนาคาโลอายัมพัทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะ พ gegeben, candy, candy, tills tills ูดทางสารนังข้าฉามีทำบางสารนังข้าฉามีสังครางสารนังข้าฉามีธุตียำปีพูดทางสารนังข้าฉามีธุตียำปีทำบางสารนังข้าฉามี ทุติยมปีสังครสรนังข้าฉามิตตียมปีพูททางสรนังข้าฉามิตตียมปีทำบังสระนังข้าฉามิตตียมปีสังคงสระนังข้าฉามินาทีเมสระนังอัญยางพุทโธเมสระนังวรังเอเตนัสจาวเชนะโสทิเมโอตุสพะธานาทีเมสระนังอัญยางธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจาวเชนะโสทิเมโอตุสพะธานาทีเมสระนังอัญยางสังโคเมสระนังวรังเอเตนะสจาวเชนะาโสทิเมโอตุสพาธา พุทธังนเมรัตนาภูตะสรีราจิตตังธรรมังนเมรัตนาภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตนาภูตะสุสีลิฏฐิเอตังนเมติรานัตแตยะวังสัมาสโมสะริตะวัตถุวิเศสะภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวัปปสังสัปปะวตัง อสุมิตยามหิปิตะเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตะติตะทิตเรสะมะสัมภะมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนเจจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทะทุทสัตถังวินยุหิปันธิตะชิปันธิตะชัเนหิวิชัญญูปังโลกัม เกหิจิกระฐานจุปาลภนียังเกสันจิสุถุวิธีตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสตังมนานสิสุทะปะสาธาทาท,ทานังปุญยัติกานามาะมะสมุตตมะปุลณภูมัง ลูกขาปมุจจนะมุนะมขะสรารนางังขตานางังปูชาระเหสุประัังอภิปุชเนยยางนิพานสัจฉิกิริยายุปะนิสะะนิสะยะถัง <c oughs> สัมมากิเลสะมาละโทสนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฐากุศเลหุปะเสวนียังปาเนหิจิจาปิสรารนางังขะ มนียะเมวะตาสมาหิตังติราตนางสรารนางฆะตามหะ <c oughs> ราตินที่วังขณนะเนสุนามาสมานาปูเชมะจาปิสาส,าสาตังปะสุปะสันนาจิตตาตัฐานุปาริจริยาสทธารตา,าจะปุญเยนะตถะสุกะเตนะสุขีพระเวโม เตเชนะตัสจะสะทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินยมปิปะมานณปูโตโลกุตระพิสมยโยนิยะโตสุพภชังตัดโสปนิสยะจายายะอายมปิโหตุวัตถุตตเยปริจิโตสุปะสาธการโร โยจคุมามหามาลาปกะกัทโถสามังว่าพุทโธสุขตโตวิมุตโตมาราสะปาโสวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชะนาตังวิเนยยังพูดทธังวรันตังศิรสานามามิโลกาสะนาฐานจะวินายะกันจะตันเตชะาสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธรรมะท่าโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัาเสสิโลกัสะวิสุทธิมักคังนินยานิโกธรรมะทาราสะทารีสาตาวะโหสันติการโรสุจินโนทำมังวรานต่างสีราสานามามิโมหป,ปะทาลังอุปสันตะทาหังตันเตชาสาเตชายาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเสมนตุส,สัทธรรมเสนาสุขตานุโหโยโลกัสะปะปูปะ กิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมมังวิธิตังกรโรติสังคังวารันตังติสิราสา,ามามิพุทธานุพุทธังสามะศีละทิถิงตันเตชะสาเตชายาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเสมตุนโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มเหสีโนนาโมอุตตมะธรรมะสะสวาขาตัดเสวะเตนิทะนาโมมเหสังฆาสาปิวิสุทธศสีลังทิฏฐิโนนาโมโอมาตายารัสสะราตานตยญสะสาธุกังนาโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสะสปินาโมกาัปะภาเวนะวิขาฉันตูอุปทวา นาโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานามโมการรักษะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชะวา